เรากำลังตื่นขึ้น เรากำลังตื่นขึ้นกับการใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุข คือวันเมื่อคืนนะคะ เป็นความฝันที่ฝันดีมาก ไม่อยากให้เราทุกคนมองข้ามความฝันนะคะ ความฝันที่ชัดเจนมักมาบอกอะไรบางอย่างกับเรา ความฝันที่มันชัดเจนเราจำได้แม่น มีบางอย่าง มีอะไรบางอย่างมาบอกกับเรา เราอาจจะไม่ต้องไปให้คนอื่นแปลความฝันให้เรานะคะ ให้เราแปลความฝันเราเองก็ได้ คือเซนส์ของเรานะคะ ความรู้สึกดีๆที่เราแบบในความฝันนะ ให้เราแบบถ้าเราจำแม่นเราชัดเจนว่าเอ้ยความฝันนี้เป็นแบบนี้แบบนี้ มีอะไรที่มาเตือนเรา มีอะไรที่อยากให้เราได้เรียนรู้ คนที่มาเจอกันนะคะ เรากำลังตื่นขึ้น เรากำลังตื่นขึ้นกับการใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุข ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้โดยไม่ยึดติด แต่เรายังต้องมีความรู้สึกและร่างกาย จิตใจจิตวิญญาณของเรานะคะ สามอย่างนี้กำลังตื่นรู้และกำลังโลดแล่นอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุข ไม่ว่าเราจะเจออะไร เราจะรู้ตัวรู้ทัน และรู้ว่าไม่มีอะไรให้เรายึดติดเลย มันคือเกมเกมหนึ่งที่เราเลือกลงมาเล่น จิตวิญญาณของเราอะค่ะ ไม่มีวันตาย จิตวิญญาณของเราอะไม่มีวันตาย แต่ร่างกายเนื้อหนังที่เราอยู่บนโลกนี้ อีกไม่นานก็เราก็จากร่างกายนี้ไป แต่จิตวิญญาณของเราอะอาจจะเลือกกลับมาเกิด เลือกกลับมาเป็นมนุษย์ใหม่อีกครั้งก็ได้ อืม อันนี้พูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณ อยู่ที่ความเชื่อนะคะ ใครจะเชื่อแบบไหนก็ไม่เป็นไร เราไม่ เราไม่มาขัดแย้งในเรื่องของความเชื่อกันนะคะ แต่เราแม่ณัชชาคนนี้มีความเชื่อแบบนั้น ว่าเราไม่ต้องไปยึดติดกับอะไรที่อยู่บนโลกนี้ ให้รู้สึกเจ็บปวดหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคนรักเก่า คนรักปัจจุบัน หรือ อ่า ลูกพ่อแม่อะไรพวกเนี้ยใช่ไหมคะ เราไม่ต้องไปยึดติดมาก อืม อะไรติดจมูก เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปยึดติดว่านี่คือแฟนฉัน แฟนฉันคนเดียว ลูกฉัน ลูกฉันอะไรเงี้ย ถ้าเรายึดติดแบบนั้นอ่ะ มันจะมาทั้งความทุกข์และความสุขที่ทำให้เราเจ็บปวดหัวใจ ความทุกข์ความสุขเป็นเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้อยู่แล้ว แต่ว่าเราทุกคนที่มาเจอกันนะคะ เราจะตื่นรู้ เราจะรู้ตัวเรื่องนี้ว่าเราจากนี้ไปเราจะเลือกเฉพาะความสุข แม้จะมีการรับรู้เรื่องความทุกข์บ้าง แต่เราไม่ได้ทุกข์เหมือนเมื่อก่อน ไม่ได้เป็นทุกข์เหมือนอดีตที่เราเคยเป็น ทุกข์แล้วเจ็บปวดหัวใจ ทุกข์แล้วแบบ มัน มันไม่ได้มีความสุขนะ แต่เมื่อเราได้ตื่นรู้ในด้านจิตวิญญาณว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องยึดติดอะไรบนโลกนี้ ความทุกข์นั้นก็กลับกลายเป็นความสุข จริงทุกคน สัมผัสด้วยตัวคุณเองนะคะ ยังไม่ต้องเชื่อเรา เพราะว่า เราพูดออกไป ทุกคนก็ อาจจะขัดแย้ง แต่ถ้าวันหนึ่งคุณได้สัมผัสมันจริงๆ คุณก็จะรู้ว่า เออ มันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอ แม้กระทั่งความทุกข์ก็กลายเป็นความสุข การที่เรามาอยู่บนโลกนี้ ความทุกข์ความสุขความเศร้าเสียใจร้องไห้ทุกอย่างนะทุกคน มันกลายเป็นความสุขหมดเลย ถ้าเราตื่นรู้ วันนี้คุณอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ถ้า คุณศึกษาไปเรื่อยคุณจะเข้าใจ และสัมผัสด้วยความ สันติสุขในใจด้วยตัวคุณเองนะคะ หวังว่าคุณจะเข้าถึงจุดๆนั้นได้ ก็เป็นกำลังใจให้เราทุกคนนะคะ ที่ได้มาเจอกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ คุณคือคนหนึ่งที่กำลัง อยากพัฒนาตัวเอง อยากเป็นคนหนึ่งในครอบครัวที่อยากจะเปลี่ยนแปลงครอบครัวที่อดีตไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ไม่ว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าตายายของคุณจะมีการหย่าร้าง จะ ใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุขหรือทุกข์ยากหรืออะไรต่างๆ ความเจ็บปวดที่มันคลายไม่หมด ชีวิตคู่ที่เจอปัญหาซ้ำๆ หรือพ่อแม่ที่ มีปัญหาทำให้เราแบบปวดหัวลูกที่แบบ เอออะไรต่างๆเนาะที่คุณเห็นในชีวิตครอบครัวในในอดีต หรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยที่คุณยังเจออยู่อ่ะ คุณกำลังเข้าสู่กระบวนการ ตัดกรรมเก่า ตัดกรรมเก่า คุณกำลังเป็นคนที่จะเริ่ม เริ่มต้นใหม่ เริ่มสร้างตำนานรักใหม่ให้กับครอบครัวของคุณ คุณกำลังจะเป็นต้นแบบให้กับลูกหลานของคุณ คุณกำลังสร้าง ตำนาน ที่ดีที่คุณเองก็ปรารถนา คุณเริ่มที่คุณนะคะ ที่เราได้มาเจอกันนี่แหละค่ะ เราก็เป็นคนหนึ่งคนนั้นเหมือนกัน ซึ่ง มันอัศจรรย์มาก มันเป็นอะไรที่ ที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรามากเลย คือเราแบบ เอ้ย ชีวิตบนโลกนี้มันเป็นแบบนี้เองเหรอ เรา เลือกมาเกิดเองเหรอ เราเลือกที่จะมาเล่นเกมนี้ ทุกปัญหาทุกประสบการณ์นะคะ มันเป็นเกมที่เรา ที่เราเองนะคะ เป็นคน เลือกที่จะแบบเติบโต เติบโตบนโลกใบนี้ อืม เราเองอยากจะ ให้ทุกคนใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุข เพราะว่าเราเองอะเป็นคนหนึ่งที่เคยมี เคยใช้ชีวิตคู่มาแล้ว แล้วก็หย่าร้าง และได้กลับมาใช้ชีวิตคู่ใหม่อีกครั้ง และการแต่งงานครั้งนี้เรา ตั้งใจแน่วแน่ว่า จะไม่มีการหย่าร้าง เพราะว่าก่อนที่เราจะเลือกเขามาเป็นคู่ชีวิต ก่อนที่เราจะเลือกเขาเข้ามาเป็นคู่ชีวิต มาเดินใช้ชีวิตคู่ เราเลือกแล้วว่าเราจะไม่หย่าร้าง และก็จะอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าไปด้วยกัน แต่ เชื่อไหมคะแม้กระทั่งเราตัดสินใจหนักแน่นแบบนี้แล้ว มันก็ยังทำให้เรามีความคิดแวบเข้ามานะคะว่าเออ ถ้าเราได้เลิกกันล่ะ มันจะเป็นยังไง เพราะว่าปัญหาไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานลูก นิสัยการปรับตัวทุกอย่างทุกคน เหตุการณ์คล้ายกับคู่ชีวิตอดีต คนเดิมที่เราเลิกมา ปัญหาอาจจะต่างกันแต่สภาวะจิตความทุกข์ใจความรู้สึกไม่มีความสุขอ่ะ มันคล้ายกัน ทำให้เราเกิดคำถามว่าเฮ้ยมัน แบบนี้หรอที่ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าทำไมตอนแรกรักกันแล้วทำไมอยู่ด้วยกันไปถึงอยากเลิก ซึ่งก็บอกก่อนนะคะว่าอดีตของเราอะคู่ชีวิตในอดีตน่ะเป็นการใช้ชีวิตคู่ที่แบบ เหมือน เหมือนโดนมนต์สะกดเหมือนไม่ได้ตั้งตัวน่ะ เราก็บอกตรงๆเลยว่าแบบมันไม่ได้มีความรู้สึกแบบว่า ไม่ได้คุยเลยว่าเอ้ยเราจะรักกันอยู่ด้วยกันแก่เฒ่าไว้ด้วยกันคือณตอนนั้นอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดน่ะไม่ได้คุยเรื่องนี้ไม่ได้สนใจไม่รู้เรื่องนี้ ว่าเราจะต้องมีเป้าหมายร่วมกัน มันก็เลยทำให้เราอย่าล้าง แบบ อืม แล้วทีนี้เราก็เติบโตขึ้นมาเราก็เลยเออ ได้รู้จักพระเจ้าซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวของเราเนาะก่อนอื่นก็ต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อไม่ได้มาแบบให้คุณต้องเปลี่ยนศาสนาถึงคุณจะอยู่ศาสนาไหนคุณก็สามารถ มีความเชื่อแบบที่เรามีความเชื่อได้ก็คือเราน่ะ ไม่ได้เชื่อในตัวสามีไม่ได้เชื่อในตัวเราเองแต่เราเชื่อในพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ที่ดูแลทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้เราปักใจเชื่อในสิ่งนั้นว่าสิ่งนี้แหละที่จะช่วยให้เราแบบ ที่เป็นผู้ดูแล อ่าทุกอย่างของเราอะ คือไม่มีอะไรให้เรายึดติดบนโลกนี้แต่เรายึดติดในสิ่งยึดในสิ่งนี้ที่สร้างเรามาอืมทำให้เราแบบปล่อยวางวางใจเรื่องชีวิตคู่ว่าเราจะหย่าร้างหรืออะไรหรือไม่เราไม่ได้ไปสนใจเรื่องนั้นเลยเพราะว่า เรา วางใจในพระเจ้าว่าเขาอะ คือคู่ชีวิตของเราแน่นอนคือคนที่ เป็นรักแท้คู่ชีวิตของเรา เราจะอยู่ด้วยกันแก่เฒ่าไปด้วยกันมันทำให้เราไม่ได้ไปยึดติดว่าเฮ้ยเธอสามีของเรานะเราไม่ได้ไปยึดติดว่าเธอสัญญาแล้วนะเธออะไรแล้วนะเราไม่ได้ไปแบบ ไปพูดกับเขาโดยตรงแต่เราวางใจไปกับสิ่งที่ที่เราเชื่อที่เรายึดติดนะซึ่งซึ่งเราเองก็ตอนนี้ก็เรียกว่าพระเจ้าหลายคนอาจจะมี สิ่งอื่นยึดเหนี่ยวแต่ว่ามันมันก็เป็นเรื่องเดียวกันเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเนาะความศรัทธาที่แรงกล้ามันจะทำให้เรารู้สึกโล่งโปร่งเบาสบายไว้วางใจได้อืม อืมออกนอกเรื่องอีกแล้วอ๋อกลับเข้ามาความฝัน <laughs> ไม่ได้เล่าสักทีก็สิ่งที่เราฝันนี่ก็คือ เหมือนกลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งอะ คือความรู้สึกของเราตอนนี้เราอยู่กับแฟนมาก็สิบปีแล้วเนาะแต่งงานมาปีสองพันสิบสี่ตอนนี้ ที่อัดคลิปบันทึกคลิปนี้ก็ ปี สองพันยี่สิบสาม เก้าปีเนี่ยปีที่สิบเข้าปีที่สิบ หนึ่งพฤษภา สองพันสิบสี่ ก็เก้าปีกว่า คือความรู้สึกแบบตอนแรกที่เราแบบ แค่เดินจับมือเขาอะข้ามถนนกันอะ มันแบบหัวใจเต้นแบบเออมันมีความสุขมาก ความรู้สึกนั้นมันหายไปทุกคน เราอยู่ด้วยกันมาจนแบบมีลูกแล้วอะมันความความรู้สึกแบบนั้นอะเราชอบเราแบบ พอย้อนกลับไปนึกถึงกลับไปเออมันก็รู้สึกดีมันแบบมีความสุขมากเนาะแต่ว่า พักหลังๆมาเนี่ยไม่ค่อยได้ย้อนกลับไปนึกถึงจุดนั้นและถึงจะนึกถึงมันก็ยังไม่รู้สึกเหมือนตอนแรกๆนะตอนนั้นเท่าไหร่แต่เมื่อคืนรู้ไหมคะมันทำให้เราแบบ ในฝันน่ะมันทำให้เราความคิดนั้นกลับมาแบบเหมือนสดใหม่เลยนะทุกคนความฝันที่ชัดเจนน่ะ ที่เราจำได้แม่นน่ะมันเป็นสิ่งที่ บางอย่างที่สอนเราที่ให้ ที่สอนเราที่ให้ความ ให้เรามีอะไรที่ต้องเรียนรู้นะเนาะความฝันนะทุกคน มันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะสำหรับเราเรารู้สึกชอบอะชอบที่จะฝันอะฝันแล้วต้องจำได้แม่นด้วยนะแล้วเมื่อคืนเนี่ยเราจำได้แม่นมากเราถึงอยากมาเล่าให้ฟัง เรา เออเราถึงอยากมาเล่าให้ฟังว่าเราฝันแบบว่า เราอะ กับผู้ชายคนนึงอะแอบแบบรู้สึกปิ๊งกันอะรู้สึกชอบกันอะ เออแบบ แค่เห็นเขาแล้วก็เฮ้ยรู้สึกดีมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนตกหลุมรักอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกแบบนั้นอ่ะเป็นความรู้สึกที่ดีมากทุกคนถ้าเรามีความรู้สึกแบบนั้นกับใครอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปปักใจว่านั่นคือคู่ชีวิตคือคนที่เราเป็นคู่ชีวิตของกันและกันนั่นเป็นแค่ตกหลุมรักนะทุกคนการตกหลุมรักอารมณ์แบบนี้มันสามารถมีได้เยอะมากเยอะแยะมาก อย่างเช่นใครเคยตกหลุมรักดาราบ้างแค่ได้ใกล้ชิดเขาเฉยๆอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกมีความสุขมากนั่นแหละค่ะ การตกหลุมรักนะคุณตกหลุมรักไปเลย มันไม่ใช่แต่มันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องปักหลักว่าคนนี้ต้องเป็นของฉันหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งหลายๆคน ปัญหาจากรักแรกที่ไม่สมหวัง เพราะความรู้สึกรักแรกนะมันจะจำฝังใจมาก และเวลาเราไปมีชีวิตคู่ใหม่ใช่ไหมเราก็จะ ยังคิดถึงรักแรกที่เราตกหลุมรักอยู่พอเรากลับมาเจอกันอีกครั้งมันทำให้เราแบบมีปัญหาเรื่อง การแยกทางกับคู่ชีวิต การแยกทางกับคู่ชีวิตปัจจุบันของเราให้เราอะ อยากกลับไปหารักคนรักเก่าซึ่งเราได้ เคยรักอะความรู้สึกนั้นอะมันมีเยอะมากนะคะทุกคนที่แบบว่าแต่งงานไปแล้วแล้วมาเจอคนรักเก่าแล้วก็มาเป็นชู้กันอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมากเนี่ยทุกคนถ้าใครได้มาเจอได้มาฟังคลิปนี้นะขอให้คุณรู้นะคะแม้ว่าคุณจะมีชีวิตคู่มาแล้วกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งการตกหลุมรักคนรักเก่าที่คุณถอนหัวใจถอนจิตถอนใจออกมาไม่ได้อะ คุณไม่ต้องไป เสียใจว่าคุณถอนออกมาไม่ได้ ให้คุณมีความสุขไปเลย ถ้าคุณนึกถึงแล้วให้คุณรู้สึกดีไปเลย และถ้าวันนี้คุณมีคู่ชีวิตใหม่แล้วอ่ะ ให้เอาความรู้สึกที่รู้สึกดีของคุณนั่นน่ะ สวมเข้าไปกับคนรักปัจจุบันของคุณ ถึงแม้มันจะไม่ใช่คนเดียวกัน หน้าตาอาจจะคนละคน แต่คุณรู้ไหมว่าเราทุกคนดวงจิตวิญญาณเราคือหนึ่งเดียวกัน คนคนนั้นก็คืออดีตคนนั้นแหละ แค่สภาวะจิต เหมือนกันเด๊ะ แต่คนละคนละคนเฉยๆ อันนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ถึงจะแบบเข้าใจลึกซึ้ง แต่ก็ค่อยๆฝึกไปนะคะ ค่อยๆแบบทำความเข้าใจไป คนคนนั้นอดีตคนนั้นอ่ะ คนรักแรกของคุณอ่ะ กับคนปัจจุบันของคุณอ่ะ เขาก็คือคนคนเดียวกัน จิตวิญญาณทุกคนไม่ได้มองแบบโลกโลก ไม่ไม่ได้มองแบบมนุษย์ แต่จิตวิญญาณอ่ะ เขาคือคนคนเดียวกัน ให้คุณหลับตาแล้วกัน หลับตาเลยค่ะ หลับตาเลยว่า ความรู้สึกครั้งนั้นอ่ะ เอ้ย มันเกิดขึ้นมาน่ะ ให้คุณสวมกับคนปัจจุบันของคุณเลย เข้าไปกอดเขาเลย อืม มันจะเหมือนกับคุณกับสามีของคุณนะสดใหม่เสมอ มันจะสดใหม่อยู่เสมอกับคู่ชีวิตปัจจุบันของคุณอะ อดีตคู่รัก อาจคุณอาจจะไปเจอเขาแล้วคุณอาจจะยังรู้สึกดีแต่คุณจะไม่ไปแบบรู้สึกแบบอยากสร้างความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรืออยากจะไป ใช้ชีวิตคู่กับคนคนนั้นแล้ว นะคะ นี่มันคือแบบมันจะทำให้คุณกับคู่รักของคุณอะมีความสุข ความรู้สึกที่แบบว่าเอ้ยยังคิดถึงอดีตคนรักอะไรเงี้ย ความรู้สึกพวกนั้นอะมันเกิดขึ้นนะให้มันเกิดขึ้นไปเลย ไม่ต้องไปห้าม ไม่ต้องไปแบบ ปิดกั้น ขอแค่คุณเกิดขึ้นแล้วให้คุณเอาสภาวะจิตตรงนั้นอะ ไป ใส่กับคู่รักปัจจุบันของคุณ เท่านั้นเอง เนี่ยเป็นการแบบ นี่คือเข้าเรื่องกับความฝันของเราแล้วนะ ความฝันของเราก็คือ เราอะ รู้สึกเหมือนแบบมีรักครั้งใหม่ตั้งแต่ครั้งแรก ตั้งแต่แบบมีความรู้สึกเหมือน รู้สึกดีอะ แค่ได้อยู่ใกล้ๆเขาได้นั่งใกล้ๆข้างๆกันเนี่ย มันก็เป็นแบบหัวใจแบบเต้นแรงแบบมีความสุขมากนะทุกคน ความฝันเนี้ยอยากจะมาเล่ามากว่า มัน แม้จะเกิดขึ้นในความฝัน แต่ถ้าเราจำแม่นจำชัด นั่นมันคือ สิ่งที่ อยากให้รื้อฟื้นกระตุ้นความรู้สึกของเราให้มีความรู้สึกนั้นขึ้นมา ความรู้สึกนั้นมันต้องเกิด เพราะเราอยู่บนโลกนี้ เราเลือกที่จะมาใช้ชีวิตโลดแล่นอย่างมีความสุขบนโลกนี้ นี่คือเป้าหมายหลักของเรา เราเลือกที่จะมาก้าวข้ามผ่านอุปปัญหาอุปสรรค เราเป็นคนเลือกเองที่จะเจอปัญหา และเกมนี้เราเลือกเองว่าเราจะหาวิธีแก้ยังไง ให้เราก้าวข้ามผ่าน แต่เราทุกคนก็เจอปัญหาแตกต่างกันไป แต่อยากให้รู้ว่านั่นคือสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณอะเลือกที่จะเจอ เพื่อที่จะก้าวข้ามผ่าน เพื่อที่จะแก้ปัญหาตรงจุดนั้น เพื่อที่จะขึ้นบันไดไปอีกขั้น สนุกไปอีกขั้น แต่ถ้าคุณไม่รู้ คุณก็จะวนอยู่ที่เดิม แล้วก็จะมัวทุกข์อยู่ที่เดิม ทุกคนที่มาเจอกันคุณโชคดีมาก คุณคือคนที่กำลังตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณ ค่อยๆตื่นขึ้นขึ้นแล้ว ในระดับหนึ่ง คุณถึงตั้งใจฟังและคุณถึงฟังมาถึงตรงจุดนี้ได้ เราเองก็เคยเป็นคนนั้นที่ไม่เคยสนใจเรื่องจิตวิญญาณเลย ไม่ได้สนใจเรื่องการทำสมาธิ ไม่เคยสนใจเรื่องการนั่งสมาธิ การอธิษฐาน จิตวิญญาณ ไม่รู้เรื่องเลย เรามีสามส่วนคือร่างกายของเราตัวนี้ จิตใจคือรักความสวยความงามนั่นคือจิตใจ ส่วนจิตวิญญาณนี่คือเป็นเรื่องของพลังงาน ซึ่งไม่มีวันหายไปไหน พลังงานนี้จะยังคงอยู่ จิตวิญญาณของเราจะยังคงอยู่ตลอดไป อืม เรื่องนี้ยังไม่พูดเพราะว่าเราไม่ได้เจาะลึก แค่เรารู้สึกรู้และเข้าใจว่าเราทุกคนอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องยึดติดอะไรบนโลกนี้ แต่ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนโลกนี้กับสิ่งที่เจอ สิ่งที่ประสบ สิ่งที่มีอยู่นะคะ อืม สำหรับเรื่องความฝันวันนี้ก็ ก็คือฝันว่าเราอ่ะกลับไปเป็น นึกถึงวันที่เรามีความรักในวัยรุ่นน่ะ ซึ่งมันหายไปแล้วอ่ะ ซึ่งเราแบบมีชีวิตคู่แล้วอ่ะ เรานั่งใกล้ๆกันความรู้สึกแบบนั้นมันก็ไม่ไม่ค่อยมีแล้ว มันไม่มีเหมือนตอนนั้นอ่ะ ไม่ มันไม่มีเหมือนตอนที่เราเลือกกันใหม่ๆอ่ะ มันไม่มีเหมือนตอนที่เราคบกันใหม่ๆอ่ะ อืม แต่เมื่อคืนความฝันนั้นอ่ะ มันทำให้เรากลับมีความรู้สึกนั้นใหม่ๆอ่ะ อืม เหมือนกับที่ใครๆหลายคนบอกว่า รักแรกไม่มีวันลืม ใช่ ลืมไม่ลง ลืมไม่ลงจริงๆ และคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปลืมด้วย คุณจดจำได้นะ เป็นสิ่งที่ดีแล้ว ความรู้สึกแบบนั้นน่ะ มันหายาก มันน้อยมากที่จะแบบเกิดขึ้น ถ้ามันแวบเข้ามาน่ะ จงไปสวมใส่คู่รักปัจจุบันของคุณเลย อืม ความรักชีวิตของคุณจะงดงามมากยิ่งขึ้น สบตาไปในดวงตาของเขา แววตาของเขาเลย เขาคือคนคนเดียวกัน เขาคือคนคนเดียวกัน เท่านั้นทุกคน เราอย่าเพิ่งไปปักใจว่าคนที่เราตกหลุมรัก ว่าเขาเป็นคู่ชีวิตที่จะต้องแก่เฒ่าไปด้วยกัน เพราะว่า เราจะต้องมีการตกหลุมรักอีกมากมายแต่เรื่องของความรักมันต้องใช้เวลา เราจะต้องเข้าใจกันด้วยและเป้าหมายของเราต้องชัดเจนร่วมร่วมกันด้วย ถ้าเราเลือกเขาเขาเลือกเรานั่นแหละ ยังไงเราก็ปรับตัวเข้าหากัน ถ้าเราปักหลักตรงนั้นอย่างชัดเจนในใจเรานะเราต้องมั่นใจด้วยนะไม่ใช่ครึ่งครึ่งกลางๆไม่ใช่ว่าในใจลึกๆบอกว่า ไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันนานๆไปไม่ใช่มันก็เลิกได้อย่างเงี้ย มันต้องไม่มีสิ่งนั้นในใจเลยแม้แต่นิดเดียวก็ไม่มี นิดเดียวก็ไม่ได้ในวันที่ตัดสินใจนะ ในวันที่เราคิดว่าเราเลือกแล้วอะ เลือกกันและกันแล้วอะวันนั้นอะจะต้องไม่มีแม้แต่นิดเดียวจะต้องมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์แสนล้านเปอร์เซ็นต์ไปเลย ว่า เราเลือกกันและกันแล้วเราจะไม่เลิกราแน่นอน นั่นแหละค่ะคือเป้าหมายที่มันจะคุณเองจะทำให้เป็นจริงและคุณจะหาวิธีในการที่จะเมื่อเจอปัญหาคุณจะคุยกันคุณจะ มีวิธีมีทางออกที่ดีร่วมกันนะคะก็ฝากไว้กับทุกคนนะคะที่กำลังรักใครตกหลุมรักใครก็อย่าเพิ่งไปปักหลักว่าเขาคือคู่รักคือคู่ชีวิตของคุณตลอดไปไม่ว่าเราจะอาจจะพลาดท่าเสียตัวให้เขาไปแล้วหรืออะไรยังไงก็ตามอย่าเพิ่งไปปักหลักว่าเขาคือสามีคือภรรยาที่คุณจะต้องอยู่ด้วยกัน แก่เฒ่าไปด้วยกันถ้ายังไม่ได้มั่นใจร่วมกันถ้ายังไม่ได้คุยกันว่า คุณรัก และเลือกกันและกัน ก็อย่าเพิ่งไปปักหลักปักใจ ก็ถ้าได้แยกย้ายกันไปก็ ก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็ถือว่าผ่านไปมันเป็นอดีตไปแล้วไม่ต้องเอามาเก็บมาคิดว่าเออฉันเคยมีชีวิตคู่กับคนคนนี้ฉันเคยนอนกับคนคนนี้ ไม่ต้องไปคิดถึงแล้วมีชีวิตปัจจุบันวันนี้วันนี้นะคะทุกคนเริ่มใหม่วันนี้เท่านั้น ถ้ามันยังไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งไปเลือก อย่าเพิ่งไปอย่าเสียดายไม่ต้องไปคิดว่าเราคบกันนานเสียดายเวลาไม่ต้องไปไม่ต้องคิดเรื่องพวกนั้นเลยถ้า คนที่ใช่คู่ของกันและกันคุณสองคนจะต้อง คุยกันรู้เรื่อง เป้าหมายคุณต้องมีร่วมกันว่าเราจะไม่หย่าร้างแล้ว นั่นแหละค่ะคือคู่ชีวิตของคุณที่แท้จริง นะคะ ฝากไว้กับทุกคนด้วย เราสามารถตกหลุมรักได้มากมายแต่ว่าเรื่องของความรัก จะต้องใช้เวลาและ ศึกษาดูใจกันสักพักสักระยะจนกว่าเราจะมั่นใจทั้งสองคนนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับแม่นัชชามาแชร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะถ้าใครชอบอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ มีสิ่งดีๆมากมายที่เราจะมาแบ่งปันในการสร้างตำนานรักครั้งใหม่นี้ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุข สร้างครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกันนะคะสวัสดีค่ะ